วันนี้ตรงกับวันขึ้นแปดค่ำ เดือนสิบ เดือน สิบเอ็ด พุทธศักราชสองพันห้าร้อย สามสิบ ธรรมะนี่ ตัวธรรมนี่เราต้องแปลกันอยู่เรื่อยๆเพราะเราชินง่ายเราชินเคยกับภาษาไทย ภาษาไทยนั้น เช่นคำตัวว่าพาลนี่ ก็หมายความว่าคนเกะกะ คนมุทะลุ คนเกเรทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน แต่พาลในภาษาธรรมะ แปลว่าผู้โง่เขลา ผู้อ่อน อ่อนแอ เป็นคนอ่อนแอเรียกว่าพาล เราต้อง เข้าใจ ที่ว่าพระเจ้าห้ามไม่คบคนพาล คือเป็นคนโง่เขลาเป็นคนอ่อนแอ เมื่อไปคบเขาแล้ว ก็ทำให้เรา เอาเยี่ยงอย่างเขาด้วย อเสวนาจะพาลานัง บัณฑิตานันจะเสวนา ให้คบบัณฑิตหรือคบนักปราชญ์คบผู้รู้ คบสัพปรุษ คือกล้าเข้าใกล้ชิดคบค้าคำว่าคบ เข้าไปหาไปมาหาสู่ ใส่ถามธรรมจากบัณฑิต ถ้าคบกับพาล มันก็ชวนแต่ไปเรื่องต่ำ เรื่องสูงไม่มี ชวนใน ในชักชวนในทางธรรมที่ เสื่อมเสีย คือความชั่วมันทำได้ง่าย อย่างที่พระเจ้าอาชาติศัตรู ถึงกับ คิดฆ่าพ่อ ทีแรกก็ คิดฆ่า โดยเชื่อคำยุยง ของพระเทวทัต พระเทวทัตยุยงว่า ให้ จัดการ เอาชิงราชสมบัติเราเสีย แล้วจะได้เป็นใหญ่เป็นโต การรอคอยจนพ่อสวรรคต ไม่รู้จะนานเท่าไหร่พ่อเราจึงจะสวรรคต บางทีก็แก่เปล่า เราไม่ได้เสวยราช <coughs> ตอนนี้ก็พระเจ้าอาชาติศัตรูที่ได้ เลื่อมใสศรัทธาพระเทวทัต ก็คือพระเทวทัตนั่น แสดงอิทธิปาฏิหาริย์เนรมิต งู พันคอเลย ตอนนั้นฌาน ยังตอนนั้นเรียกว่ายังดีอยู่ คือได้ทางฌานนี้แก่กล้า มีอภิญญาแล้ว มีอิทธิฤทธิ มีอิทธิ อายุใหญ่ เป็นถึงกษัตริย์ ทีนี้ก็ จะประหารโดยตรงก็ เกรงว่าจะประชาชน เขาจะตำหนิติเตียน เอาได้ เลยก็เอาพ่อไปขังคุก ขังคุกตอนแรกๆก็ มารดาของพระเจ้า อชาตศัตรูเอง ก็ยังนำอาหารเข้าไปส่ง ทุกวัน ก็ มีชีวิตอยู่ได้ ใครนี้คิดทรมานให้ อดเพื่อไม่ให้มีอาหาร ก็ห้ามไม่ให้มารดานำอาหารเข้าไป จนกระทั่ง ปฏิบัติอยู่อย่างนั้นไปส่งเลยทีหลังก็เอา ข้าว ต้มอาหารต้มไม่เหลวแล้วคลุกไปที่ โอยผม ให้ไป เลียดูดออก จนกระทั่งถึงเรา ข้าวที่ต้มอาหารที่ต้มเละทาไปตามตัว ให้พระเจ้าพิมพิสารเลีย มันจะมีชีวิตได้อย่างไรล่ะ ก็ไม่เท่าไรท่านก็สิ้นชีพ แต่ว่าที่ท่านสิ้นชีพพระ ท่านได้ทำพระโสดาอยู่แล้วจากความธรรมจากพระพุทธเจ้า พระเจ้าอชาตศัตรู เมื่อ จะสำนึกถึงคุณของ บิดาพระเจ้าพิมพิสารได้ พอต่อเมื่อวันนั้นแหละวันที่พระเจ้าพิมพิสาร สวรรคตในคุกนั่นแหละ ตน ได้มเหสีของตน ของพระเจ้าอชาตศัตรู ได้ประสูติ บุตรผู้ชายขึ้นมาเรียกโอรส พอมหาดเล็ก เออนางสนมมากราบทูลว่า พระองค์ได้พระราชบุตรแล้ว ประสูติแล้วมีความ สุขดีไม่มีอะไรเบียดเบียน พอรู้ว่าตนได้บุตรชาย ความสำนึก เกิดขึ้นทันทีว่าอ๋อ คือความสำนึกในจิตของตนนั้นเกิดความรัก ต่อบุตรขึ้นอย่าง ท่วมท้นหัวใจ ก็นึกได้ถึงบิดาของตน ว่าเรานี่ไม่ควร ที่จะทรมาน บิดาถึงอย่างนั้น บิดาก็คงรักบุตรเหมือนที่เรารักลูกของเรานี่ ความสำนึกได้อย่างนั้น แต่เมื่อ ให้ ข้าราชการ ที่ใกล้ชิดเข้าไป สั่งให้ปล่อยบิดา เมื่อข้าไปในคุกบิดาสวรรคตแล้ว ไม่มีโอกาส เมื่อเป็นเช่นนี้การสวรรคตของพระเจ้าพิมพิสาร จิตใจของท่าน ไม่ได้ร้อนก็ได้ไปเกิดบนสวรรค์ ส่วนพระเจ้าอชาตศัตรู เมื่อรู้ว่าตนทำผิดอย่างนี้ ก็เกิดความสำนึก แล้วก็ ตอนนั้นก็พระเทวทัตถูกธรณีสูบ ไปแล้วและผู้อื่นด้วย ก็มีความสำนึกขึ้น ก็อยากจะไปคว้าพระพุทธเจ้า หรือมันได้ อา นาบิธิกะหรืออะไรนำเข้าคว้า ว่าจะทำอย่างไรแก้ไขอย่างไร เพื่อจะให้ตอนนั้นไม่บาป จนถึงลงอเวจี เพราะฆ่าบิดาฆ่ามารดา ที่จะลงอเวจีฆ่าบิดาฆ่ามารดา ฆ่าพระอรหันต์ ทำสงฆ์ให้แตกจากกัน ทำร้ายพระพุทธเจ้า จนถึงห่อพระโลหิต อนันตริยกรรมห้า เนี่ยเพราะอะไร อันเรานี่ผู้ปฏิบัติธรรมการคบค้า สหธรรมิกด้วยกัน เราก็ควร จะใกล้ชิดสนิทสนม กับคนที่มีความรู้ หรือคนที่ประพฤติดี เป็นมิตร ถ้าหากว่า เราซ่องสุมกันอยู่ โดยจะคบกับคน เป็นพาล หนทางที่เราจะ เป็นคนดีได้นั้น มันไม่มี ถึงจะมีได้ ก็ต้องแก้ไขภายหลัง แต่ เราทำผิดทำชั่วไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้ สำคัญที่สุดเพียงแต่จิตคิด ในเมื่อกายวาจายังไม่ลงมือทำ มันก็ยังไม่มีโทษ แต่ว่าจิตเศร้าหมอง ถ้าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมอยู่ เมื่อจิตเศร้าหมองแล้ว การจะนั่งให้เกิดสมาธิได้ มันทำไม่ได้ เพราะจิตมันวุ่นวาย มันมีแต่อารมณ์เกิดขึ้น อารมณ์โกรธ อารมณ์เกลียด อารมณ์รัก อารมณ์ใคร่ ต่างๆเหล่านี้มันเกิดตลอดเวลาก็ทำไว้ มันก็แปลกมากอ่ะ เช่นวันนี้เราทำผิดอะไร ซึ่งเกี่ยวกับศีล แล้ว เรา พอเวลาผ่านมาแล้วหลายชั่วโมง เราก็ลืมไปแล้วแหละ เช่นเราพูดพลั้งปากพูดคำหยาบไปคำอย่างนี้ เราลืมไปแล้ว แต่พอมานั่งกรรมฐาน ถ้าเรา พอเราว่ากรรมฐาน เดี๋ยวแล้วมันก็ขึ้นมาแล้ว ที่เราพลั้งปากพูดคำหยาบไป มาเรียกว่า คติกรรม ที่เกิด และลึกขึ้นมาได้ เป็นคติเรียกว่าคติ กรรมก็คือกรรมชั่ว เกิดขึ้น ให้ทำเหมือนเราไปตีสัตว์ทรมานสัตว์ หรือทรมานคน หรือตีผู้อื่น อาจจะขึ้นนิมิต ที่เห็นเป็นรูปเป็นร่างว่าเราตีเขาเลย นั่น นั่นเรียกว่า <coughs> กรรมนิมิต คือให้เห็นเห็นด้วยทิพจักขุ ว่าเราตีเขา คือเราฆ่าสัตว์ก็ขึ้นมาให้เห็นเหมือนกัน นั่น มันขึ้นทั้งกรรมนิมิตและคตินิมิต คตินิมิตก็คือที่ระลึกได้เรียกว่าคตินิมิต ที่เห็นด้วย รูปเห็นรูปร่างโดยที่จักขุนั่นเรียกว่ากรรมนิมิต ตัวกรรมตัวที่ถูกกระทำนำมาสำแดงให้เห็น นิมิตคือการที่เห็นนั่นเองเรียกว่านิมิต การที่รู้นั่นเรียกว่านิมิต ผู้ปฏิบัติธรรมที่ สูงแล้ว ทำเรียกว่าถึง โพชฌงค์สมบูรณ์แล้วอย่างนี้ เดินมากแล้ว การจะพลาดพลั้งนั้น ในการทำบาปเป็นตัวมีน้อยมาก เพราะเหตุว่าสติ มันรุ่งโรจน์แล้ว สติแก่กล้ามากแล้ว สติมันรู้ก่อนที่จะทำอะไร จะพูดอะไรมันรู้ก่อนแล้วจะพูดในทางชั่วจะทำในทางชั่ว สติมันรู้ก่อนแล้ว ทำโพชฌงค์เมื่อรู้ก่อนปัญญามันก็มีอยู่ มันก็ เห็นโทษมันก็ไม่ทำ ฉะนั้นในการฝึกฝน การปฏิบัติธรรมการใช้สติของเราละเป็นสิ่งสำคัญที่สุด แล้วก็ในสติปัฏฐานสี่ ที่ว่ากายเวทนาจิตธรรม คำว่ากายก็คือรูปกายของเรานี้ ให้เรานึกรู้อยู่เสมอ ว่าประกอบด้วยธาตุสี่คือดินน้ำไฟลม แล้วเวทนานั้นคือสุขบ้างทุกข์บ้าง ไม่สุขไม่ทุกข์บ้าง ไอ้ความทุกข์ก็คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ เรียกว่าทุกข์ การที่จิตของเราเศร้าหมอง หรือผ่องแผ้ว มันก็เพราะทุกข์ ไม่ใช่เพราะสุข ถ้าจิตผ่องแผ้วก็เพราะสุข ทีนี้คนอยากมีจิตผ่องแผ้วหรืออยากมีจิตเศร้าหมอง ถ้าอยากมีจิตผ่องแผ้วก็ต้องสร้าง กุศลกรรมสร้างกรรมฝ่ายดี อย่าสร้างกรรมฝ่ายบาป คือว่าจิตใจของเรามี เมตตา กรุณาอยู่เสมอ อภัยทาน ต่อผู้อื่นเสมอ คือใครจะทำอะไร ให้ตนเดือดร้อน ไม่ว่าทางกายหรือทางวาจา ทำให้ตนเดือดร้อน ตนก็จะไม่โต้ตอบทางกายและทางวาจา ให้อภัยเสีย คือว่า เราผู้เป็น สัตว์ที่เกิดมาร่วมโลกร่วมสุขร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อย่างที่ว่า เรื่องอะไรจะมา ผูกพยาบาทโกรธเคืองซึ่งกันและกัน มันไม่ได้ประโยชน์มันไม่ได้แก่นสารอะไร มันมีแต่เก็บความทุกข์ขังไว้ที่ใจ เมื่อเราเก็บความทุกข์อยู่ที่ใจโดยไม่ ละทิ้งเสีย ความทุกข์ที่มากเข้าก็จิตของเราก็ มีความร้อน เป็น โทสักขีนา ร้อนเพราะโทสัก ราคะขีนาร้อนเพราะราคะความใคร่ โมหขีนา ร้อนเพราะความโง่เขลาโมปัญญา ไปรับเอาสิ่งที่ไม่ดีไว้ที่จิต กายเวทนาจิต ทีนี้เมื่อ เกิดผัสสะขึ้นที่เรียกว่าเวทนา ทุกข์เกิดขึ้นที่กาย หรือเกิดขึ้นที่จิต ความไม่สบายใจเรียกว่าทุกข์ที่จิต ความไม่สบายกายเรียกว่าทุกข์ที่กาย เราทำวิปัสสนาอยู่แล้ว ก็ละสิ่งเหล่านี้ ละทุกข์ที่มันเกิดนั่นแหละ ไม่ว่ากายหรือจิต และไม่เลือกว่าเวลาไหนขณะไหน เมื่อเจริญวิปัสสนาแล้ว ขณะเดินอยู่นั่งอยู่ทำการงานอยู่ฉันอยู่นอนอยู่ เมื่อยังไม่หลับ อะไรเกิดขึ้นก็ละสิ่งนั้น มันเจ็บมันคันมันเมื่อยที่กายก็ละสิ่งนั้น มันร้อนมันหนาวเกินไปที่จิตไม่ชอบก็ละสิ่งนั้น จิตที่คิดขึ้นคิดเรื่องอะไร เรื่องที่ชั่วที่ร้ายต่างๆ เกิดคนนั้นเกิดคนนี้อิจฉาคนนั้นคนนี้เราก็ละ การละนั่นแหละ คือการให้อภัย ถ้าคิดจะโต้ตอบแก้แค้นแล้วนั่นเป็นพยาบาท แล้ว เรานึกว่าเราเก็บไฟไว้ที่อก จิตใจของเรา ความหมายว่าอกของทรวงอกมันเป็นที่อยู่ของจิตใจ อย่างคูหาของจิตใจ กระดูกที่ซี่โครงมารวมกันที่ทรวงอก ในกระดูกชิ้นนั้น กระดูกซี่โครงทุกที่มาประสานอยู่ที่กระดูกทรวงอก ในกระดูกทรวงอกนั่นแหละเป็นคูหาเป็นบ้านของจิต ในกระดูกทรวงอกนั้นเมื่อผ่าออกแล้ว มีน้ำสีไหลๆสีใสก็มีบางบางคนแล้วแต่จริต สีขุ่นสีมัวสีคล้ำ สีใสสีเหลือง นี่ นั่นแล้วแต่จริต คนมีจริตทางโทสะก็สีมัวสีคล้ำ คนมีพุทธจริตปัญญาก็สีใส คนมีจริตทางศรัทธาก็มีสีเหลืองสี อะไรต่าง ถ้าจิตก็อาศัยอยู่ที่นั่น อย่าโคหา คราวนี้เมื่อเรา เอา อะไรอะไรไปทดใส่ให้มันเข้าไป มันก็อยู่ที่อยู่ของมันก็นิดเดียว ไม่มีที่ใส่แต่มันต้องเก็บไว้ คือมันใช้สัญญาเก็บไว้ความจำ เมื่อเก็บไว้ ผู้นั้น หน้าตาไม่เบิกบาน ดูง่าย จะเรียกว่าพวกวิตกจริต หน้านิ้วคิ้วขมวด หน้านี้นิ้วคิ้วขมวดอยู่เรื่อย ไม่มียิ้มออกกับใครยิ้มก็ยิ้มแย่แย่ ไม่ดูยิ้มแล้ว น่าเอ็นดู น่ารักใคร่ไม่มี ยิ้มแล้วมันน่าเกลียดยิ้มแห้งแห้งยิ้มแย่แย่แล้วจิตมันไม่เบิกบาน แค่นี้นั่นละอย่างพระพุทธเจ้าที่พระองค์มีพระพักตร์ อิ่มเอิบเหมือนกับยิ้มอยู่ตลอดเวลาก็พระองค์เป็นผู้ให้อภัยทาน แก่ สัตว์ทั้งสิ้นทั้งหลาย พระองค์ไม่มีถือสาผู้ใด ผู้ใดจะทำให้พระองค์เดือดร้อนสักประการใด พระองค์ก็ไม่ได้คิดจะโต้ตอบแก้แค้น อภัยทั้งสิ้น หากถ้าพระองค์ ไม่กระทำเองสมมติว่าพระองค์ไม่พอใจ อย่างเช่นพระเทวทัตกลิ้งหิน ใส่พระองค์ที่ถ้ำเขาเออที่เขาคิชฌกูฏ ถ้าไปกระซิบบอกกับพระสาวกคนอื่นสักคนว่าไม่น่านี่ พูดไปในในไอ้พระที่ยังมีกิเลสมันก็รวมตีพระเทวทัตตาย แต่พระองค์ไม่ทำอย่างนั้นเพราะ เพราะพระองค์ให้อภัย การที่พระบาทของพระองค์ ได้ห่อเลือดนั้นความจริงพระองค์ก็ป้องกันได้ มีอิทธิปาฏิหาริย์ ที่สามารถดีดได้ แต่พระองค์ แกล้งเหยียด พระบาทไปให้สมความปรารถนาของเขา ที่เขาต้องปรารถนาจะทำร้ายพระองค์ จึงสะเก็ดของหินมา ถูกหลังพระบาทห่อพระโลห่อเลือด นี่เป็นอย่างนี้ นั้นปรับปรุงเสียจิตใจของคน คนเรานั้นที่จะมีอายุยืนยาวนานนั้น ต้องเป็นผู้มีจิตใจผ่องแผ้ว การที่อายุยืนยาวนาน จิตใจผ่องแผ้วมันมีบ้างและบางครั้งมันเศร้าหมอง นอกจากผู้หมดกิเลสจริงแล้วจึงไม่มี ไม่มีไม่มี จิตที่จะเศร้าหมองไม่มี จิตผ่องแผ้วจิตเฉยๆ ให้เราคิดเสมอว่า ไอ้กิเลสนี้ มันเหมือนขี้กลาก หรือหิด หรือคุดทราช ที่มันเกิดอยู่ที่กายเรา เรายังจะรักมันนักหรือยังไง หิดถ้า เราไม่รักษาเอายาทาให้มันหายแล้วมันก็เกาขยิกอยู่ทั้งวันนั่นแหละ คุดทราชก็เหมือนกันถ้าเกิดขึ้นตรงไหนเป็นเม็ดเป็นหน่วย หามันมันอักเสบน้ำเหลืองไหลนอนก็ไม่หลับ ที่กลาก ก็เหมือนกันถ้ามันเกิดที่ที่ตรงไหนก็ตาม ที่หน้าที่แก้มที่ตัวที่ขาที่แขน มันก็เกากันขยเยอ มันต้องเอายาทา อันนี้ก็เหมือนกันกิเลส โลภโกรธหลง ราคะโทสะโมหะรักใคร่พอใจความพยาบาทความไม่พอใจความโง่เง่าไม่รู้ความเป็นจริง ความมีทิฏฐิมานะรักของชั่วไว้เป็นของว่าเป็นของดี มันมันก็มีความทุกข์ คนที่มีความทุกข์อยู่ตั้งแต่วัยรุ่น พอ อายุมากขึ้นวัยกลางคน มันก็แก่เกินวัย แล้วโรคประสาทมันก็กินเราด้วย ต้องเข้าโรงพยาบาลประสาท หรือต้องกินยาระงับประสาท กินไม่ได้นอนไม่หลับ และจิตใจของคนที่เป็นทุกข์ที่ ไม่ผ่องแผ้ว เป็นการนำโรค ภายนอกเข้าสู่กายของตนด้วย คือเป็นโอกาสเป็นช่องทาง ให้โรคแทรกต่างๆเข้าได้สะดวก สมมติมีโรคใดโรคหนึ่งเกิดขึ้น โรคอื่นก็แทรกซ้อนเข้ามาได้ เพราะพลังจิตใช้ไม่ได้ เหมือนคนที่ว่า บางคนที่ว่าอยากตายอยากตาย ไอ้ตายในความจริงอยากตายมันไม่ใช่มันของยาก ถ้าเด็ดขาดจริงๆก็มีมือสองนิ้วเนี่ยบีบจมูก ให้มันอั้นอยู่นั่นไม่ ให้หายใจได้เดี๋ยวมันก็ตายไม่ต้องผูกคอให้มันเจ็บแล้วถ้าใจเด็ด ทำได้ ไม่ก็ลองกระโดดลงไปในน้ำถ้ากลัวจะลอยกันมาเอาหินก้อนใหญ่ๆสักก้อนกอดไว้มันตายแน่ แล้วมันมีประโยชน์อะไร นึกสงสาร คุณแม่ของเราเถอะให้อุ้มท้องมาตั้งสิบเดือนที่คลอดเรามาแล้วเลี้ยงเรามาจนโตแล้ว เพราะถ้าตายทำไมพ่อแม่เรายังอยู่ แม่เราก็ต้องร้องไห้เพราะลูก ลูกมันตาย ไม่ถูก ฉะนั้นในการผู้เป็นผู้ประพฤติธรรม เราต้องพยายามเอาออกเสมอตลอดเวลาอย่าเอาเข้า อย่านำเข้า นำออก อย่างคำที่ว่านิรวาน เป็นภาษาสันสกฤต ภาษาบาลีเรียกว่านิพพาน คือว่านำออก นิระเป็นนำออกวานะหรือภานะ พอแปลงเป็นวอได้ แปลว่ากิเลส นำกิเลสออกจากจิต ให้สิ้นเชิงก็เรียกว่า นิรวาน หรือนิพพาน จบเรื่องนั้น